เอาปืนอะไรมาเกินไปหรือเปล่าโหดไป
อะไรอะไร ไม่เกิน
เอาปืนมาแล้วโหดไปเปล่าคือตึงคือตึงไปหรือเปล่า
โหดโหด พี่โหดพี่โหด ไอ้สักกูจะปั่น
เอาไปปัดเลยนะไปละปัดในบ้านก็ได้ไม่งอ
นี่เดี๋ยวเจอความเลื้อนดับหมอลำ เลือหายว่ะ
ปล่อยปะ
ขับศูนย์
น่าจะปล่อย
เรื่องไม่หายไปไหนก็ไม่รู้ ปล่อย
คงมันคงเจอคนสักคนละน่าจะปล่อย
ปล่อยเหรอ
พี่มาทางหลังมาวะพี่พี่พี่มันพี่มาทางหลังมา
เอามาดิเอามาดิ
แล้วทำไมผมไม่เป็นเหยื่อ
จะมา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปปล่อยปล่อยมาหาผมไม่เจอ
ไอ้ ติดหาพ่อมึง
มันมันมันไม่ได้ปล่อยแต่มันแค่หาผมไม่เจอ ไม่เกี่ยวกับระฝั่งแน่นอนเลย
พี่
มึงจะปิดไม้หาเหี้ยเลยมึงอย่างเหี้ยเลย
พี่หาเจอละ
เคลียร์ละขังจริงจริงจริง
เจอละเจอละ
เจ็บไปสองเครื่องละไอ้เหี้ยนี้ช้าจัด
ไอ้สัตว์เมื่อกี้โคตรหาเหี้ยปิดปิดไอ้เหี้ยเลย
อุ้ย เออ
ปิดแล้ว
มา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 
มันมันมันล่องหนเหรอ
กลับกลับแน่ๆลองหนลองหน
มันกลับมาแล้วพี่ผม
มาละมาละมาละ
เฮ้ยลองหนเอ้ยไอสัตว์เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บังดิเอา
อื้อหือ รอส่องไอ้ครอบรอส่องน้องเขารอส่องน้อง รอส่องน้องรอส่องน้อง
ล้มมั้ยเขาจะล้ม
ตุ้ม
มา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 ได้มาได้มาได้
ไม่โดน
ได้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 
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้วเร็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 ว
ทิ้งบอกนะทิ้งบอกทิ้งบอก
เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่เห็นว่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ปั่นไฟชิบหายละ
เราเราไปแอบหลังไม้เราไปแอบหลังไม้แล้วแล้วชุบเลยแอบหลังไม้แล้วชุบเลย
เอ้ย
ไปไปไป
กังฟูแพน
มันทำเราของมันเลยเนี่ย อะไร
หลังเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนู้น
ทำไมเลย
วิ่ง
ก็ได้ตรงนู้นก็ได้
โอ้โหตรงนี้จูไม่ได้ชิบหายละ
แคมป์ไม่ใช่แคมป์เลยแคมป์เลยยืนนิ่งเลย ยืนนิ่งเลย
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
ไม่ไปไหนด้วยอ่านี่กูหวาดหวาด
ดีดีปล่อยไว้งั้นแหละ นั่นแหละปล่อยไว้งั้นแหละ
เขายืนนิ่งเลยพี่นิ่งนิ่งยืนนิ่งเลยอ่ะ
มันเล่นครั้งแรกปะ
นิ่งอ่ะ
ซ้ำโหด
มันเล่นครั้งแรกปะ
เฮ้ยไปแล้ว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 มันออกมาเดินวนนะ
เอาไปบนปล่อยปล่อยไปอย่าดิเฟนปล่อยไป
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นจะทำเฮียอะไรก็เรื่องของ
ดิเฟน
ไปแล้ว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 มาขึ้นบ้านมาขึ้นบ้านไปลงลงบ้านเจอคนปัดเครื่องแต่ปัดไม่รู้
ไอ้เชียมันล่องหนไอ้สัตว์
อ๋อคอเด็ดคอเด็ด
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
คอเด็ดคอเด็ด
มาตีมาตีมาตีกู
แล้วผมแล้ว
ปัด
ไปแล้ว
ผมได้
ตาย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจีวืด
เดี๋ยวพี่ไปช่วยน้องเมียเดี๋ยวพี่ช่วยนะครับ
โอ้ยเฮียตีโดนเฉย
อะไรไม่ใช่เลยพี่ มามามาเหมือนมันจะแคมป์เอาหาตัวมาละ
มัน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 ตีมัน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 ตีมาล่องหนละ
หลอดหลอดเหลือเท่าไหร่
นิดนึงนิดนึง
หลอดเหลือเท่าไหร่
แต่ผมเข้าไปสอง
หนึ่งเหรอ
อ๋อดึงหลัง
โอ้ยเฮีย
อืม ดึงหลังตึง
เตรียมเตรียมส่อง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 
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ได้ไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทันไปไป
ไม่ทันหรอ
ๆกังฟูแพนด้า
มาลองหดมาลองหดมาเลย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 
มา บอกบอกบอกพี่บอกให้หน่อย
เขาคนละทางเลยเฮีย
อะไรกู
ไอสัตว์หน้ากูเลย โอ้โหวิ่งหนักซะด้วย
อย่าลากมาเนิน พอละ
เฮ้ย รถกระเถาคอ
ตามพี่นะให้ตามผม
อย่าลากมาเนิน
มันพังไม้มันพังไม้ไปแล้ว
กำลังมา
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ปั่นละ พี่พิสูจน์เราผมปั่นละ
อืมอืม อื
เชี่ยมาหากูไอ้สัตว์
ม
เฮ้ยมันทิ้งพี่ทำไมอ่ะ
กูจู Master ไงเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อื ม เนี่ยอยู่ครบเลย
ขยันพังเครื่องแล้วเอ้ยแต่เครื่องเครื่องผมใกล้เสร็จละ
ไปน้อง
อุ้ย
หิวให้เดี๋ยวหิวให้
เฮ้ยซ่อมเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวอารีนีทำงานซ่อมเลยรีบซ่อมเลย
หิวให้หิวให้ เฮ้ย ไม่เพื่อนอะปั่นจะเสร็จแล้วตะเกียเพื่อนมันปั่นจะเสร็จแล้วโอเคลืมไป
ฆาตกรทุบฆาตกรทุบเครื่อง
พี่หิวไม่ได้ อืม
ปั่นข้างนี้ตั้งนานกูไม่ได้ปั่นสักทีแม่งวิ่งอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาแล้ว
อืมอืม อืม
ไม่ฮิวเพื่อนปั่นให้เสร็จก่อนมีอะดรีนาลีนเพื่อนไม่ได้ฮิวกู
ร้อย
มาละไอ้ที่ทำงานไปละไอ้เหี้ย
โช เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
หายเจ็บทันที
ไปอย่าอย่าเปิดไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่าโบกอย่าอย่า ไปเปิดอีกฝั่งนึง
คือเอง
ลูกเองได้มีลูกเองมีลูกเองมีลูกเอง น้องไปช่วยน้องแยกเลยพี่มีลูกเองอยู่
ไปจับก
ไอ้น้องไม่ต้องช่วยพีู่มีลูกเองน้องพี่มีพี่มีลูกเอง พี่มีลูกเองน้องไม่ต้องช่วยมึงไปช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยพี่มีลูกเองน้องเออ
อ๋อ
ไม่น้องก็รอส่องก็ได้
โอ้โหโดนใกล้ซะด้วย
ไปละไปละไม่อยู่ละ
มันประตูตรงไหนที่หนึ่งอะ
เดี๋ยวน้องเราส่องก็ได้นะเราส่องเราส่อง
ประตูอยู่ไหนที่หนึ่งอะฝั่งไหนอะตรงข้ามเลยปะ
อะ ไม่รู้ฝั่งหนึ่งน่าจะตรงข้ามมั้งไม่ตรงข้ามก็หลังบ้านใหญ่อะ
ผมเจอตัวเนี่ย สาว
หลังบ้านใหญ่ปะประตูอะใครอยู่ตรงนั้นอะเอาเปิดประตูเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวน้องลืมไปทางหลังมันหมดแล้ว
ไม่ไม่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เจอแล้วเจอแล้วผมเจอประตูแล้ว
ทางหลังหมดทางหลังหมด
ใครโดนอะ
เอา
ช่วยได้ปะ
ทางหลังทางหลังมันหมดตอน late game น้องพี่ลืมไป
มันจะดักปะถ้ามันไม่ดักไปช่วยได้นะ
ทำไมอ่ะ ไปเหรอ
เป้าน้องเป้าเลยต้อง trade ถ้าจะช่วยต้อง
ผมมีใจยากอยู่
มันล่องหนปะมันล่องหนปะ
trade ถ้าจะช่วยต้องสองคน
รอก่อนรอก่อนผมมีผมมีใจยากอยู่
คนอืมเอ้ยแล้วอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค
กูโดนต่อ เฮ้ยส่องนี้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 เหี้ยโอ้ไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ตายหาอะไรเหี้ย
ละ
เดินไนท์เหรอเจอเดินไนท์อ่ะ
ช่วยน้อง โอ้ยโอ้ยเท่เดี๋ยวไหนตัวนี้เท่เท่ดี
มันระวังลูกน้องมันนะลูกน้องมันสามารถวางดักต้องฉีกต้องต้องฉีกบนลงลงบนที่เดิมเดินนั่งประกบไปฮะนั่งดักง่ายมาก
น้อง killer อยู่ killer อยู่หลังบ้านใหญ่นะ killer อยู่หลังบ้านอยู่ข้างอยู่หลังบ้านใหญ่
บ้านใหญ่บ้านไหนวะ
บ้านใหญ่อยู่โรงเรียนอ่ะ
บ้านมันใหญ่ๆอะพี่ตอนไหนยีให้มันใหญ่สุดก็หนังนั้น
พูดเหมือนกูเคยเล่นแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่อุ้มหรอ แปลก
ไม่รู้รัดกลุ่มมั้ง ใส่โดนเกรียนกลัวโดนเกรียน
เฮ้ยหลังเราเลยเหรอ
ไปปั่นไหนดีวะ
โอเค
ไหนดีวะ
กูนี่แหละปั่น
ได้
กูนี่แหละปั่น
ไอ้เด็กเหี้ยอะไร
เฮ้ยนี่ไงได้ละ พร้อมเกรียน
เอาไม่เขาช่วยเพื่อนจริงดิ ไม่ดูจริงเลยเหรอเอ้าอะไรของมัน
น้อง ชีวิตมันเศร้าน้องต้องเข้าใจแต่น้องไปช่วย
ดูตัวเองทำเที่ยอะไรก็ปั่น
ต้องเข้าใจชีวิตมันเศร้า
แอม
เหี้ยเลยล่ะ ไม่ต้องดึงก็ได้นะดึงแล้วตายหายเลยไอ้เหี้ย
แคมป์มาอยู่กับกูนี่เฮีย อยู่กับกูเนี่ยแคมป์อะไรเนี่ย
อยู่ในปากกระมังไอ้สัตว์ตัดสินใจเยอะแม่
โอ้ยเหี้ย
โอเคน้องนั่นแหละจริงๆ จริงด้วย
เขี่ยพอมา
สวัสดีน้อง
หากูเลย มันรู้ว่ากูโดนอ่ะ
น้อง เนาะ
กูเข้าไหลป่าเฮียเข้าป่า
เพลงจุกเด็ก
โดนอุ้มแล้วจับที่เดิมด้วย ตายแล้วแหละ ตายแล้วโดนขาย
ได้ดิ ตายละไม่รอดหรอก หนีไปไหนไม่รอดหรอกผีรอดวิญญาณหลอนผีรอดวิญญาณหลอน นี่พี่เป็นใครไรน่ะ
อ่าโดนผีไล่
สองตัวเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวไปหยาม
โอ้ย
นี่มันก็อยู่นานจังวะ
เครื่องเต้นนี่ปลอดภัยปะ
โดนตีปะน่ะ รอดไหม
โดนตี
เครื่องใต้ดินปลอดภัยปะ
รอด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 
โหล
จูให้พี่จูได้ อะไรเหรอพี่อยู่บ้านเล็กพี่อยู่บ้านตอนเนี้ยบ้านเฉยๆนะไม่ใช่บ้านเล็ก
เครื่องเครื่องใต้ดินปลอดภัยปะ
อ่ะตรงไหนวะ
ใต้ดินอะ ไกลสุดแมปอะ
ใต้ใต้ดินปลอดภัยน้อง ใต้ดินปลอดภัยเชื่อพี่ใต้ดินปลอดภัยตอนเนี้ย
มีตู้สองอันให้หลบด้วย
ใต้ดินปลอดภัยเลยอยู่ตรงเคยน้องใต้ดินไม่ปลอดภัยอะน้องผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น ปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่
กูเกือบกดพลาดนะเครื่องระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
เอาพี่มันจะเสร็จอยู่แล้ว
อะไร เดียวมันจะโอ้เฮียเฮีย
ทำทำไมเนี่ย
เขาไม่รู้อ่ะ
เสร็จละเหลือเครื่องท้ายละ
น้องน้อง มาช่วยพี่หน่อยเครื่องอยู่ข้างบนอาจจะติดแล้วอ่ะเครื่อง
โอ้
ไม่เห็นกูได้ไงวะ
พี่อาจจะติดละอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วยเกมดี อย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเนียนก่อนเนียนก่อน เราช่วยคอป
มาเลยมาเลยมา
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยคอปเลย
มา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 
ช่วยคอปช่วยคอปวิ่งเลย ช่วยเลย
โอ้ย
เอามานี่มานี่มา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้ไปฉายมาไอ้เหี้ย
นี่มานี่
เอาเอาเอาหลอน
มันปล่อยมันปล่อยรีบช่วยรีบช่วยมันปล่อย
ไม่ รีบช่วยรีบช่วยดึงเลยดึงดึงดึง ดึงดึงนั่นแหละคอปวาง
กูโดน
คอปมาดึงพี่ดึงพี่จะเสร็จละ
มันไปไล่มันไปไล่มันไปไล่
ดึงพี่ก่อน นะครับจุกจุกคมอ่ะเรียบร้อยแตกหมด
ปัญหากูอีกอะไอ้เชี่ย
โอ้โหหัวแตก
ไปดีกว่า
แต่ประเด็นคือกูลุกเองไม่ได้ไอ้เหี้ย เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย
ไม่ได้อยู่ได้อยู่พี่ทัศน์พี่ทัศน์
ได้ดิ ได้ดิ
พี่ทัศน์กับพี่ก๊อตอะเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงตัวเองเอาสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะหวังเอาถ้าดวงดีก็ได้
อะไรอะไร
มันไม่อุ้มแล้วน่ะมันฉลาดหรอ มันจะรอเวลามัน
ไม่ใช่
ไม่อุ้มจริง
รอแล้ว
โอ้ยมันอุ้มกูไปแล้ว
เนี่ยอุ้มละ
เนี่ยอุ้มละ
ต้องดึงละพี่สี่เปอร์เซ็นต์คมๆไป สี่เปอร์เซ็นต์พี่สู้ได้
สี่เปอร์เซ็นต์มีโอกาสหลุดด้วยเหรอ
ดึงเออก็นี่กดค้างเลยกดดึงรัวเลยดึงรัวมันได้สามครั้ง
สิบสองสิบสองเปอร์เซ็นต์นะ สิบสองใน
สิบสอง
ดึงดึงเลย
สิบสองสิบสองในร้อยอ่ะ
สองสิบสองในสามร้อยอ่ะ
ทำไม่ได้ก็จบ โอ้ย
มีรอบ
โอ้ย
นั่นแหละ
พี่สู้พี่ทำสู้ ขอให้ได้ขอให้โดน
หลุดปะถ้าไม่หลุดก็จีจีละไอ้เหี้ย
จีจี
เรียบร้อย
ตายเรียบร้อยจีจี หลุดไปไหนสักคน
แหม